ยามเมื่อแลงตะเวนลับ คิดฮอดแท้นา แฟนน้องที่อยู่แดนไกล น้องมาเฮ็ดงาน อยู่ที่กรุงเทพเมืองไทย เสื้อเถิดคนดี น้องบ่มีผู้ใดเป็นแฟน ผู้บ่าวไทยแลนด์ เขาบอกเอาน้องดอกนา เศรษฐีเงินบาทบ่ได้ซื้อขาดคือคำไม่ว่า น้องยังจำคำมันสัญญา ผู้บ่าวบ้านนา อ้ายจงคอยรอ จากมาหลายปี น้องนี้ยังคิดเห็นหน้า บอกคือไอ้เว้าดอกนา ที่อ้ายว่าน้องบ่มีพอ น้องบ่มีไผ อย่าคิดหลายเด้ออ้ายคนหล่อ บอกคือไอ้เว้า ดอกน้องคนที่เป็นพ่อ ก็คือตัวเจ้า ขอบใจเด้อชาย
<coughs> กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนบ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศแม่สมหวังก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่สมหวัง Channel โดยมื้อนี้ก็เป็น มื้อ ตอนเช้าของมื้อวันที่แปดเดือนสามเนาะทุกคน ก็กงกับวัน อ่าวันศุกร์เนาะทุกคน อ่ามื้อนี้ก็เป็นวันสำคัญอันหนึงของประเทศลาวเฮา โดยก็ซึ่งเป็นวันแม่ วันแม่ของชาติเนาะทุกคนหรือว่าวันแม่ยิ่งว่าอย่างหนึ่งเนาะวันที่แปดเดือนสามวันงามของแม่ขนาดเนาะทุกคน โดยมื้อนี้ก็ บ่ได้ไปโรงเรียนอ่าพักสุดเชยเนาะพักวันแม่ยิ่งพักสุด พักวันแม่ยิ่งอะไรทุกคนเอ้ยว่าอะไรก็บ่ได้บ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้ อยู่เฮือนแม่สมหวังก็เลยได้มาเปิดหัวคลิปให้ อ่า เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมหลังจากที่แม่สมหวังก็ บ่ได้ลงคลิปไปเนาะ <coughs> เป็นเวลาสองมื้อแล้ว โดย อ่ามื้อนี้ก็แม่สมหวังสิได้เอาคลิป อ่าเก็บตกมาฝากทุกคนเนาะ เพราะว่า เมื่อวานนี้ เนาะได้มีการจัดกิจกรรมเล็กๆน้อยๆอยู่โรงเรียน โดยเพื่อฉลองฉลองวันแม่หญิง <laughs> สิว่าก็ว่าได้เนาะ แต่ในการฉลองนั้นก็บ่ได้มีอีหยังมากมายหรอกเนาะทุกคนนั่นพวกเฮาก็ได้อัน ยำสลัดกินซื่อๆยำสลัดกินเนาะแล้วก็ เปิดตู้ฮ้องเพลงอีหยังประมาณนี้นะทุกคนสร้างสรรค์กันในหมู่คณะในหมู่ครูของพวกเฮาเนาะ โดย ก็ มื้อนี้ก็แม่สมหวังอยากฝากถึงบรรดา เอฟ ซี ของพวกเฮาเนาะ อ่าเนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติเนาะแม่สมหวังก็ขออวยชัยให้พร โดยแม่หญิงลาวเฮา อ่าอวยชัยให้พร แม่แม่ของแม่สมหวังไงเนาะรวมทั้งแม่หญิงลาวเฮาทุกคนเนาะจงมีสุขภาพเข้มแข็งมีอายุมั่นขวัญยืนเด้อความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี โดยปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนหวังเด้อทุกคนเด้อโดยก็บ่ว่าแต่แม่หญิงลาวเฮาเนาะแล้วก็แม่ แม่หญิง อ่า ต่างประเทศก็คือกันก็เช่นกันเนาะขอจงให้อยู่ดีมีแฮงเช่นกันเด้อบ่ว่าแต่ลาวบ่ว่าแต่ไทยบ่ว่าแต่ต่างประเทศเนาะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเช่นเดียวกันนะเนาะทุกคนให้หั่งให้มีให้ร่ำให้รวยโดยบ่ให้ซวยจักเทื่อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนหวังเด้อเนาะทุกคนเด้อ โดยอันที่สำคัญก็ขอให้มีความสุขหลายๆเนาะ โดยตลอดปีและตลอดไปเด้อสาธุเนาะ โดย หลังจากที่อวยพรแล้วเรียบร้อยเนาะแม่สมหวังก็อ่าสิพา เอฟ ซี ไปเบิ่ง อ่าว่าอยู่โรงเรียนเฮาฉลองกัน อย่างม่วนซื่นส่ำใดเนาะทุกคน <laughs> อ่าก็บ่ได้มีอัน กินเหล้าบ่ได้มีกินเบียร์กินแต่ยำสลัดซื่อๆทุกคน ผักสลัดนะ แล้วก็กินน้ำ หวานสองขวดเบิดเท่านั้นแหละทุกคนแล้วก็ม่วนสังสรรค์กันซื่อๆโดยบ่ได้มีว่าแนวอื่นเนาะ บ่ได้มีกินเหล้าบ่ได้มีกินเบียร์เนาะ <laughs> โดย ส่วนมื้อนี้ก็แม่นพักโรงเรียนแม่สมหวังก็อยู่เรือนเนาะอ่าโอเคบ่เว้าหลายใหญ่ห่างไปเบิ่งภาพบรรยากาศนำกันเลย
ผู้บ่าวบ้านเฮา คนนี้ยังรอ
ยามเมื่อแลงตะเวนลำมา คิดฮอดแต่นา แฟนน้องที่อยู่แดนไกล น้องมาเฮ็ดงาน อยู่ที่กรุงเทพเมืองไทย มีเงินเมื่อใด สามไว้น้องสิคืนมา เสื้อเธอคนนี้ น้องบ่มีผู้ใดเป็นแฟน ผู้บ่าวไทยแลนด์ เขาบ่เอาน้องดอกนา เศรษฐีเงินบาทบ่ได้ซื้อขาดคือคำไม่ว่า น้องยอมจำคำมันสัญญา ผู้บ่าวบ้านนาอ้ายจงคอยรอ จากมาหลายปี น้องนี้ยังคิดเห็นหน้า บ่คือไอ้เว้าดอกนา ที่อ้ายว่าน้องบ่มีพ่อ น้องบ่มีไผ อย่าคิดหลายเด้ออ้ายคนหล่อ บ่คือไอ้เว้า ดอกน้องคนที่เป็นพ่อ ก็คือตัวเจ้า ขอบใจเด้อชายที่ว่าอ้ายห่วงน้องทุกยาม คนที่น้องนี้คิดนำคิดฮอดอำลำก็คือคนเรา เมฆอินไทยแลนด์บ่คือแดนสวรรค์บ้านเฮา รอน้องแน่เด้อผู้บ่าวสาวบ้านเฮา คนนี้เห็นใจ มีพ่อ น้องบ่มีไผ อย่าคิดหลายเด้ออ้ายคนหล่อ บ่คือไอ้เว้า ดอกน้องคนที่เป็นพ่อ ก็คือตัวเจ้า ขอบใจเด้อชายที่ว่าอ้ายห่วงน้องทุกยาม คนที่น้องนี้คิดนำคิดฮอดอำลำก็คือคนเรา เมฆอินไทยแลนด์บ่คือแดนสวรรค์บ้านเฮา รอน้องแน่เด้อผู้บ่าวสาวบ้า เฮาคนนี้เห็นใจ
มาพบคนงามเธอสาวแม่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี เฮ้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  โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญเจ้าเป็นสีอายขอฝากรักน้องฝากไว้ เห็นใจ บ้านนา หาน้อง ฝากรองตามมา ที่สดใส ขอให้น้องคนดี บ่เห็นใจที่ว่าอยากจน
พอนพอนแล้วจังเบิ่ง
คนบ่ มี
แล้วจังเบิ่งแล้วจังเบิ่ง
แต่หอแต่ง เอาเพลงกับก้อนจะไปขอ ให้น้องคนดี ตั้งตารอไอ้จงรอวันนั้น เฮ้เฮ้ เฮ้ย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 เอายาวต่อแล้วพี่น้องนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ายาวจังช่วยยาวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอามา เอามาดิ เออจะปล่อยจะปล่อยจะปล่อยเด้อละเลยเด้อละเลยเด้อละเลย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย มาทั่วเด้อทงละห้าพันทงละห้าพันเฮ้ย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  กระโปรงดอกสีบานเย็น เต้นเต้นอีลาดโน เฮ้ยเอ้ย เชเช ไอเด็ก เช สาวหมอลำอีสาน สวรรค์คนบ้านนา โอ้ยน้องคักกำลังสิคักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่าโอเคเนาะทุกคนเป็นจังได้หลังจากจบคลิปลงไปแล้ว อ่าเป็นตาม่วนตาซื่นอยู่บ่เนาะทางว่าภาพใดเนื้อหาใดมันบ่สุภาพเนาะทุกคนแม่สมหวังก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อเนาะทุกคนบ่ได้มีเจตนาแนวอื่นแม่สมหวัง <laughs> เพียงแต่อยากให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้สร้าง อ่าความม่วนความซื่นให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนำซื่อๆเนาะ โดยบ่ได้มีว่า อ่าเจตนาอย่างอื่น โดยแม่สว่างก็สร้างขึ้นเพื่อให้ เอฟ ซี เฮาได้ม่วนได้ซื่นเนาะส่วนแม่สว่างนี่ก็เบิ่งยามใดแม่สว่างก็ม่วนยามนั้น โดย อ่า จักคนก็เมื่อวาน เออห้า หกคน หกคนก็ม่วนเติบทุกคนเอ้ยเนาะ <laughs> โดย สำหรับคลิปนี้ก็ มาฮอดนี่ก็แม่สว่างสิได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนเด้อทุกคนเด้อไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้แม่สมหวังก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบ๊ายบาย